Good morning สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทักทายกันด้วยองุ่นค่ะพี่น้ององุ่นองุ่นกำลังออกค่ะพี่น้อง Grape ค่ะ grape หลังบ้านของโจซีเองจ้ะพี่น้องจ้าอันโจซีปลูกไว้ตั้งแต่ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้แล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้ให้ความสนใจใส่ใจ <laughs> ไม่ใช่ลูกไม่รักนะคะ แต่ว่า <laughs> ก็จะประมาณนั้นแหละค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ตกเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นกำลังจอดอกค่ะเนี่ยค่ะองุ่นกำลังออกดอกออกพวงนะคะ พี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวโจซีขออวดนิดนึง นี่จ้าโจซีนึกว่าเขาตายนะคะ พี่น้องนึกว่าเพิ่นตายนะคะโจซีปลูกไว้หลายพันธุ์ค่ะ ทั้งพันธุ์สีเขาเรียกอะไรนะ พันธุ์สีม่วง สีเขียว สีม่วงอ่อนๆอะไรเงี้ยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะเพิ่นกำลังออกมาเยอะเลยค่ะ เนี่ยองุ่นออร์แกนิกนะจ๊ะ no chemical no chemical because I never สนใจใยดีเพิ่นเลย <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพวงดอกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะติดลูกให้เรานะคะ อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วง อันนี้สีม่วง อันนี้ออกมาย้อมมาแย้มค่ะพี่น้อง ออกมาย้อมมาแย้ม <laughs> โอ้เดี๋ยวแม่จะใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้นะลูก ออกน้อยๆแน่ๆค่ะ อันนี้เข้าไปกำแพงรั้วบ้านพี่แนนนะคะ <laughs> ลังเพิ่นใหญ่หลายลังมันละเขาเรียกอะไรละนั่งร้านเหรอคะนั่งร้านมันก็หักค่ะพี่น้อง ปกติแล้วเขาจะโดดแล้วมีคนบอกว่าให้ตัด บอกพี่โจซีจะตัดอันนั้นเด้อว่าสันจะตัดอันงาเพิ่นออกเด้อว่าสันพูนทั้งพุ่นนะคะพี่น้องทั้งเทิงพุ่นนะกำลังออกค่ะกำลังออกเดี๋ยวจะมาแต่งกิ่งอยู่ค่ะโจซียังบ่มีเวลามาให้ความสนใจเพิ่นเลย I'm so sorry นะจ๊ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสวัสดีค่ะ โจซีสารจ๋าจ้ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวกับโจซีนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูหมูน้ำตกค่ะหมูน้ำตก มากินนำกันค่ะพี่น้องโจซีเฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อค่ะมื้อนี้แต่ข้าวค่ะเฮ็ดข้าวแตนค่ะ ขายข้าวแตนอะ ใบมิ้นท์มันเกิดแล้วค่ะอยู่หลังบ้าน ผักนี่ยกเว้นอันนี้นะคะ เก็บจากหลังบ้านหมดเลย อ๋อ ยกเว้นผักแพรวด้วย ผักแพรวผักไผ่ค่ะ ยังบ่แล้วนะคะเบียกอะ แต่มาพักก่อนค่ะ เมื่อยหิวข้าว อันนี้จากหลังบ้านนะคะ เหลือหน่อยนึงค่ะ พอได้กินค่ะพี่น้อง สะระแหน่ค่ะ แซ่บๆพี่น้องมาด้วยจ้ะ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ หอมแขกเหรอคะ นั่งตรงๆก่อน หอมแขก มาเลยจ้ะพี่น้อง มากินกัน ข้าวแตนไม่มีแล้วค่ะ ข้าวแตนขายดีค่ะ ตากไว้ 3 กระสอบ กระสอบใหญ่ๆนะคะ 50 พาวอะ หมดแล้ว แฟนไถสวนอยู่หลังบ้านค่ะ แกยังไม่มา โอ๊ย มีหอนหญ้า เป็นยังไงพี่น้อง มีหอนหญ้า มันสิเบื่อบ่เนี่ย กินแล้วเนาะ <laughs> ง่วงมันยังกินเนาะ <laughs> งัวควายมันก็ยังกินเนาะ ข่อยบ่แม่นควายเด้อว่าซั่น <laughs> ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง หญ้าก็อ่อนๆ <laughs> จังหน่อยปัจจุบันโจซีกินหญ้าอ่อนนะ มันเป็นคนเด้อ บ่ได้กินคนเด้อหญ้าอ่อนนะ กินหญ้าแท้ๆนี่แหละ <laughs> อันต้นข่อยหิวนะพี่น้อง ข่อยว่าแม่นข่อยสิตายแล้ว มันซึมเข้าไปแล้วค่ะตอนนี้ เศร้าตายละ ผักแพรว ผักแพรวหรือผักไผ่ บำรุงเลือด เพิ่นว่าดอก อ่านเบิ่งสรรพคุณเพิ่น บำรุงเลือดนะ ใส่หมกพริกเองครับ ลูกโดด เผ็ดเผ็ด เอามึงดูจักหมาก สุดยอด แรดิช บำรุงตับอ่อน สรรพคุณเขานะคะ แรดิชเนี่ย บำรุงตับอ่อน ล้างสารพิษในตับอ่อนนะ ไปช่วยนะ เขาไปช่วย ล้างสารพิษ ผักแพรวก็ลาบ เข้ากัน เข้ากัน ผักอ่อน แซ่บพี่น้องปลูกกินเองนี่แซ่บแซ่บหลาย ผักอ่อนๆเนี้ย สรรพคุณผักชีก็บำรุงเลือดเหมือนกันนะคะ ผักชีลาวเนี่ย คนเป็นบ้านหมุนมันยังเหรอ เหงื่อ เอาเฮีย พี่น้องหูบ่ อันนี้ปลูก จะสิเอามาปลูกตั้งแต่ ย้ายเข้าบ้าน ไม่เคยรดน้ำไม่เคยพรวนดินไม่เคยอะไร ทุกปีเขาขึ้นให้กินทุกปี มันอุดมสมบูรณ์ปานนั้นแหละพี่น้อง ผักอันนี้นะภาษาผักอันนี้เขาบ่ดี บ้านเฮาน่ะรดน้ำจนสิตายยังได้กินกับลาบ เอาตะบีมาแล้ว อัดคลิปอยู่จ้าที่รัก ดัดดี เพิ่นไปใช้สวนหลังบ้านค่ะตะบี มันมีอัดคลิปอยู่ มากินข้าวนำกัน มันคือบ่บอกน้ำข่อยวะ แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลังบ้านค่ะ ผักข้าวท่องค่ะ เจ้าซีน่ะ จะไปหมักผักข้าวท่องตอนไหนพี่น้อง มารู้ตัวอีกที่หนึ่งก็คือว่า กินได้นั่งกินซื่อๆก็ได้ กินเล่นบำรุงเลือดคือกันค่ะ แต่กี้กินบ่ได้ค่ะ เฒ่ามาก มากแหม ใบผักใส่คือกัน ใบมะระ ชอบมาก อีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะ